สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นคลิปแนะนำการเปิดบัญชี ของโบรก RoboForex นะครับ หลังจากเราได้ลิงก์ของผู้แนะนำมาแล้ว พอเรากดเข้าไปปุ๊บ ทางมือถือหน้าตาจะขึ้นมาประมาณนี้ ยังไม่ต้องล็อกอินอีเมลและ password นะครับ เพราะเรายังไม่มีนะครับ เรามาที่ตรงนี้ครับ เปิดบัญชีซื้อขายนะครับผม พอกดคำว่าเปิดบัญชีซื้อขายเข้าไป ระบบจะให้เราใส่อีเมลที่เราจะสมัครนะครับ ทำตัวอย่างไปนะครับว่าสมมติว่าอีเมลเรา ชื่อ นามสกุล ตามจริงเลยแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เบอร์โทรก็ แต่เบอร์โทรด้านหน้านี่ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ แล้วก็ติ๊ก3ช่องนี้ ให้เป็นเครื่องหมายถูกไว้หมดนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็กด ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ พอกดขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าเรามี อันนี้คือตัวอย่างคือเราใส่อีเมลนี้ไป รหัสผ่านของเรา ที่จะล็อกอินเข้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Password จะมี2ชุดนะครับ ก็คือชุดนี้ กับชุดนี้ นะครับ ชุดด้านล่างเนี่ยเป็นชุดของกระเป๋าเงินคือ wallet นะครับ แต่ว่าล็อกอินหลักๆตอนนี้ก็จะเป็นชุดนี้ก่อนนะครับผม อันนี้เบื้องต้นก็เป็นการสมัครเสร็จสิ้นละ แล้วเดี๋ยวรอคลิปในการยืนยันตัวตนอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ